สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้ครับผมอาร์ตครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์จะพาคุณผู้ชมครับมาพบกับมิตซูบิชิไททันแต่งซิ่งคันนี้นะครับว่าออกรถกับอาร์ตเนี่ยอาร์ตแต่งอะไรให้บ้างนะครับก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้อาร์ตต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับคุณผู้ชม และตอนนี้ครับเราอยู่กับเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab นะครับ 2.5 GLX นะครับ คันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 637,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีเมทัลลิกแบบนี้นะครับสีดำเทาดำ บรอนซ์เงินนะครับราคาจะอยู่ที่ 644,000 บาทนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเครื่องยนต์จะเป็นขนาด 2,500 ซีซีนะครับ128 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับมาพร้อมกับอินเตอร์อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่ เน้นในส่วนของอัตราการเร่งนะครับแล้วก็การบำรุงรักษานะครับที่ง่ายนะครับผมแนะนำเครื่องยนต์ตัวนี้เลยดูแลรักษาง่ายประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมติดตั้งไปให้นะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นกรอบป้ายไทเทเนียมนะครับสีสันสวยงามนะครับมาพร้อมกับเสาอากาศไทเทเนียมนะครับตัวนี้สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะครับฟิล์มซิ่งเลยสีเขียวนะครับหรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นฟิล์มดำก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นฟิล์มสีฟ้านะครับเป็นฟิล์มซิ่งสีอื่นๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างว่าอาร์ตได้ใส่ล้ออะไรไปให้ลูกค้านะครับ และด้านข้างนะครับอาร์ตได้ใส่ล้อแม็กนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง 245 45 R18 นะครับอันนี้เป็นลายยอดนิยมเลยนะครับ5ก้านนะครับล้อออฟเซ็ตลึกๆแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับฝาครอบคาลิเปอร์นะครับสีสันสวยงามเลือกได้นะครับแล้วก็ล้อแม็กซิ่งแบบนี้นะครับเลือกได้เลยจะเป็นสีแดงสีฟ้านะครับเรามีให้เลือกนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็น ล้อแม็ก 18 นิ้วเหมือนกันรัดด้วยยาง 275 40 R18 นะครับก็อันนี้ก็ ออฟเซ็ตก็ลึกๆนะครับสวยๆนะครับพร้อมกับ จัดทรงนะครับให้กับลูกค้าด้วยอันนี้ก็จัดทรงไป 2 นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน และในส่วนของด้านหลังครับคุณผู้ชมอาร์ตได้ติดตั้งพื้นปูกระบะ liner นะครับของ Mitsubishi แท้ไปให้เลยนะครับก็คืออันนี้ก็จะลดรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับเอาไว้ผูกของนะครับกันลื่นด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็คือติดตั้งให้จากโชว์รูมไปเลยนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ครับ ผมได้ติดตั้งในส่วนของค้ำซิ่งนะครับค้ำหลบป้ายทะเบียนลายสายฟ้านะครับได้เป็นไทเทเนียมนะครับ match กับตัวกรอบป้ายทะเบียนไทเทเนียมด้วยนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าสนใจนะครับเป็นค้ำหลังแบบอื่นๆก็พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเรามีนะครับเดี๋ยวเราติดตั้งให้ได้นะครับแล้วก็ที่ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ อันนี้เนี่ย เราติดตั้งท่อไอเสียสแตนเลสให้ด้วยนะครับตั้งแต่หลังเครื่องเลยนะครับยาวมาจนถึงด้านหลังนะครับก็คือเป็นท่อเลสซิ่งนะครับปลายได้สีแบบนี้นะครับฟังเสียงเบิ้ลเครื่องเนี่ยหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของภายในครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับไปชมกันและคันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ Open Cab ได้นะครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับเปิดแคปได้แบบนี้ขึ้นลงสะดวกนะครับนั่งสบายมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าเราติดตั้งอะไรไปเดี๋ยวเราไปดูกัน และภายในนะครับผมได้ติดตั้งในส่วนของเกจวัดนะครับทั้งหมด6ตัวนะครับพร้อมกล่อง control นะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดโวลต์นะครับวัดแบตเตอรี่วัด boost วัดรอบนะครับตัวนี้เราติดตั้งให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคุณผู้ชมก็ติดตั้งเป็นหัวเกียร์ไดสีไปให้นะครับก็จับกระชับนะครับกระชับมือเลยเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับก็การยาวขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ Entertainment นะครับ Mitsubishi Triton คันนี้ก็มาพร้อมกับวิทยุ 2 ดินนะครับรองรับ CD USB MP3 นะครับสามารถที่จะโหลดเพลงใส่ thumb drive นะครับมาเสียบนะครับแล้วก็เปิดได้เลยนะครับแล้วก็ที่พวงมาลัยครับเราก็จะมี multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยให้กับลูกค้าด้วยเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าไปเลยนะครับแล้วก็มาตรวัดนะครับก็สวยงามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับอุปกรณ์ที่ติดตั้งไปให้กับ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทครับมาพร้อมชุดแต่งแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับมาพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับนาน 1 ปี รับประกันคุณภาพนาน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ในส่วนของส่วนลดค่าอะไหล่ 10% นะครับแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับถูกสุดๆเลยสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับ 0865443768 นะครับหรือว่า Line แอดนะครับ @mitsu.stm ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวอาร์ตขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าอาร์ตจะเอารถคันไหนมาแนะนำให้ดูบ้างนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.